โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สุ่มปืนลูกซองยาวหมาชิบะนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเสียกี่เพชรนะ ผมก็เติมมา งบประมาณ 1,800 เพชรนะครับ มาครับไม่รอช้านะ เดี๋ยวผมก็จะไปสุ่มกันเลยนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย นี่นะครับ ก็ดีอยู่นะครับ นี่ ก็จะมีปืน สวยอยู่นะครับ แล้วก็ชุด นี่เป็นหัวนะครับ 2 หัว แล้วก็ ร่ม แล้วก็ท่าเต้น นี่ ไอวอลนะครับ แล้วก็เป็นนี่ทางด้าน ของกล่องศพแล้วก็รองเท้านะ ไม่รอช้าเลย รอบที่1นะครับ ผมว่าน่าจะเกลือนะ น่าจะมี EP 2 นะครับ <laughs> นี่ก็สุ่มไปยาวๆเลยนะครับ รอบที่1กดข้าม เกลือ รอบ2นะครับ ไปครับ นี่เกลือครับ รอบ3กดไปเลยแล้วกัน นี่ รอบ4นะครับ เกลือและรอบที่5ดีหน่อยนะครับ ได้เป็นกล่องศพนะครับ มาครับ มาต่อรอบที่6นะครับ เกลือ รอบ7นะครับ ได้มาเป็นรองเท้านะ ก็ดีอยู่นะครับ มาครับ รอบ8นะครับ ได้มา2อันแล้วนะ รอบ9นะ เกลือแล้ว รอบ10นะ เกลือ รอบที่11นะ เกลือ รอบสุดท้ายนะครับ รอบที่12โอ้โห ไม่น่าจะมีผีหน้านะ น่าจะ 2,000 กว่าเพชรนะ นี่ได้พอดี เดี๋ยวพีหน้าก็เติมอีกสัก500นะ สกินก็สวยนะ มารอบสุดท้ายกันเลย เกลือครับ ก็หมดแล้วนะ ก็ได้มาเป็น3อย่างนะ เฮ้ย ไม่ใช่สิ 2อย่าง ไหนดูก่อน ได้มาเป็นทางรองเท้านะ แล้วก็ เป็นทางคอลเลคชันกล่องศพนะ นี่ ก็สวยอยู่นะครับ แต่เสียดายนะไม่ได้ร่มนะ เดี๋ยวเติมอีก500นะ น่าจะได้นะ ไม่ใช่500 บาทนะ500 เพชร <laughs> EP 2นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ก็ได้คอเข้มมันมา198นะ ก็ดีอยู่นะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะ เช็คชื่อก่อนละกัน ได้เข้ามาเช็คชื่อเลย ก็คลิปนี้ก็ยังไงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ ก็ใครชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ